ก็อยากชวนพวกพี่มาคุยเรื่องเมืองที่คนแก่หวาดกลัวไงพี่ ผมสังเกตว่ายุคนี้ประเทศไทยมันก็เริ่มก้าวเข้าไปสู่ยุคของคนชรา
ใช่ ชราอ่า
ผู้สูงอายุ นะครับ และคราวนี้เมืองแต่ละเมืองเนี่ยมันก็มีการพัฒนาความเจริญเติบโตของเมืองเพิ่มขึ้น
อืม
เรื่อยๆ แล้วก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
พอเมืองมันมีการพัฒนาใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้มันมีคนสองกลุ่มไงกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ปรับตัวแล้วนะครับ เมืองจะเป็นยังไงฉันก็จะอยู่เหมือนเดิมของฉันแบบเนี้ย
เมืองที่ มีแต่คนแก่เนี่ยผมว่าจะเป็นเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดคนแก่หวาดกลัวเพราะว่าช่วยเหลือกันไม่ได้เลยซึ่ง ผมยังไม่เห็นนโยบายภาครัฐเลยนะว่าจะมีอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับตรงเนี้ยคือผมเนี่ยยังยัง
ตลอด
ยังมีแนวคิดในเรื่องของการดูแลพ่อแม่ยังเรื่องความกตัญญูผมยังมีอยู่แต่ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นลูกเนี่ย มันจะมีแนวคิดนี้ยังไง
พี่คิดยังไง
อืม
กับบ้านพักคนชรา สมมติว่าวันหนึ่งพี่ต้องไปอยู่ในบ้านพักคนชรา
ไอ้ความที่เราเป็นโสดเนี่ย อืม ถ้ามันจำเป็นจะต้องไปเนี่ย มันก็ต้องไปเนาะ คนมันต้องอยู่เป็นสังคมเนาะ มันต้องมีคนหลากหลายอายุอะ มีลูก มีหลานมีเหลน
ครับ
มีพี่ มีพ่อ มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นครอบครัวเนาะ
อืม
นี่พอแก่ตัวปั๊บ เราจับเข้าไปขังกรงอะ นึกออกไหม ไอ้การ อืม ที่อยากจะมีชีวิตอยู่ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตตามมาก็ได้ด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนาน ๆ อาจจะเป็นเรื่องซึมเศร้า คิดมาก อะไรอย่างเงี้ย มันการโหยหาอารมณ์ของคนแก่มันจะเป็นอย่างงั้นแล้ว
อืม กรณีที่ เราไม่มีลูกมีหลานเนี่ยที่จะดูแลต้องเข้าไปอยู่บ้านพักคนชราเนี่ย มันก็ควรจะเป็นเอ่อสถานที่ที่ใกล้เคียงกับชุมชนที่เราเคยคุ้นเคยนะ
ความหมายของคนแก่เนี่ย มันไม่ควรเป็นความหมายว่า แก่แล้วต้องห่อเหี่ยวเนาะ
อืม
มันควรจะต้องมีความสุข รื่น รื่นรมย์อยู่ได้ตลอดอะ ใช่ไหม
ใช่
คนแก่อยู่ด้วยกันเป็นร้อยๆแล้วอยู่กันเป็นปีๆอ่ะจนตายจากกันอ่ะ วันวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องเจอเรื่องอะไร ก็นั่งคิดไปคิดมาก็อ๋อคนแก่เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นอยู่สามเรื่อง เจ็บป่วยตาย มันน่าจะเป็นสามเรื่องที่ต้องเจอกันทุกวัน
ครับ
ไม่ว่าคนนั้นจะเจ็บไม่ว่าคนนี้จะป่วยไม่ว่าคนนี้จะตายมันก็จะวนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ยสามเรื่องเนี้ยชุมชนชนบทเนี่ยผมมองว่าวัดน่ะคือ คือความเข้มแข็งคือสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งของชุมชนนะพี่ สังคมเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสังคมที่กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมคนชรา แต่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วเมืองเราเนี่ยที่มันมีอะไรที่อาจจะ ใหญ่กว่าคำว่าคนพิการก็คือคนชรา คนแก่กลัวที่จะข้ามถนน เพราะรถวิ่งเร็วถนนกว้างจะข้ามที
อืม
ไม่ทำ
ก็ไม่กล้า
อะไรวะ
ไปเที่ยวห้างคนแก่ก็กลัวกลัวการขึ้นบันไดเลื่อน
อืม
เพราะคนแก่บางคนอาจจะไม่เคยขึ้นบันไดเลื่อน คนแก่การขึ้นลิฟต์ บางทีตึกเราสูง
อืม
สามสี่ชั้น การใช้งานคือต้องขึ้นลิฟต์
อืม
คนแก่ก็กดลิฟต์ไม่เป็นก็กลัว คนแก่กลัวเปิดทีวี คนแก่กลัวการใช้วิทยุ คนแก่ไม่กล้าออกนอกบ้าน ถ้าเป็นเมืองโตๆแบบเชียงใหม่ แบบกรุงเทพ
อืม
คนแก่จะอยู่แต่ในบ้าน ไม่ไม่กล้าออกนอกบ้านไปไกลๆ เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะ กลัวจะกลับมาไม่ถูก
อืม
กลัวจะกลับบ้านไม่ถูกไงพี่หลงหลงทาง smart city แน่นอนนะความเป็น smart มันก็ต้องมีอ่าเขาเรียกว่าเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวไง กลุ่มที่ตามเทคโนโลยีทันกับกลุ่มที่ตามไม่ทัน
อืม
เอาง่ายๆเลย แค่เรื่องการฉีดวัคซีน มันก็มีสองกลุ่ม กลุ่มที่ใช้มือถือลงทะเบียนได้กับกลุ่มที่ ใช้ไม่เป็น คนที่ตามไม่ทัน เราก็จะเหมือนกับเราลืมมองเขาหรือเปล่า มองว่าในสังคมเรามันยังมีคนกลุ่มนี้อยู่ กลุ่มที่ไม่พร้อมจะเดินไปต่อและ พร้อมพัก พร้อมที่จะไม่เรียนรู้อะไรแล้ว
มันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย เรามีข้อมูลเกี่ยวกับคนแก่น้อยไปน้อยน้อยไปหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วคนแก่เนี่ยเขาต้องการอะไรในชีวิตเหมือนกับว่าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าเราก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถจัดอะไรให้เหมาะสมได้
ใช่ อืม
คือสังคมไทยอ่ะ
อืม
มันเป็นสังคมที่กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมคนชรา พี่ผมหรือหลายคนอ่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นคนชรา
ถ้าเกิดเราเราจะมองถึงว่าคนแก่ต้องมีวิถีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยมันสมมติเราจะแยกเป็นสองส่วนอาจจะมากกว่าสองส่วนก็ได้เนาะอ่าคนแก่ส่วนหนึ่งเป็นคนแก่ที่
ครับ
ลูกเลี้ยงดูอยู่แหละแต่ว่าต้องอยู่คนเดียวในเวลากลางวันเพราะลูกไปทำงานหมดเนาะกับสองคนแก่ที่คนแก่ที่ไม่มีคนเลี้ยงดูอ่ะเราต้องไปอยู่บ้านพักคนชราอันนี้ก็อีกอันละ
ครับ อืม
แล้วคนแก่ในชนบทแล้วครับคนแก่ในชนบท
งั้นพอสอง อืม
ผมไม่เห็นคนหนุ่มผมจะเห็นในชุมชนนั้นมีสองกลุ่ม หนึ่งก็คือคนแก่สองเด็ก
อืม
ดังนั้นกลายเป็นว่าสังคมชนบททุกวันเนี้ย มันกลายเป็นสังคมของคนแก่เลี้ยงเด็ก ดังนั้นพอไปดูในชุมชนต่างๆมันเลยกลายเป็นว่ามันมันเกิดช่องว่างในสังคมชนบท ก็คือมันกลายเป็นว่าช่องว่างกลางๆก็คือสังคมวัยรุ่น สังคมคนทำงานเนี่ยมันไม่มีมันกลายเป็น สังคมคนแก่แล้วก็สังคม เด็กเด็กเลยนะพี่เด็กเล็กผมว่ามันน่าคิดนะ คือตอนเนี้ย เวลาเราวางผังเนี่ยที่ผมย้ำเสมอนะว่าการทำผังเมืองเนี่ย มันไม่ใช่แค่โซนนิ่งแล้วล่ะช่วงหลังๆนะจริงๆผังเมืองที่ผมโยงทุกครั้งก็คือว่าผังเมืองเนี่ยมันควรจะต้องดูในเรื่องของสังคมวิทยามานุษยวิทยา นะครับ
อืม
ดูดูเรื่องพวกนี้ด้วยถ้าเป็นบางเมืองอาจจะต้องดูถึงประวัติศาสตร์ ผมก็เลยจะกำลังจะบอกถึงว่าในการทำผังเนี่ย ผังเมืองอ่ะให้มันลึกซึ้งเนี่ยมันจะต้องรู้ข้อมูลในเชิงลึกของเมืองนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโบราณสถานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
โครงสร้างประชากรในวันนี้ก็คือที่เราพูดก็คือสังคมคนแก่เนี่ยซึ่งสังคมเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สังคมไทย ในยุคนี้มันกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัยการพัฒนาเมืองแน่นอนแหละ ส่วนหนึ่งก็ต้องต้องพัฒนาเมืองรองรับผู้สูงวัยไม่ว่าคุณจะกำหนดโซนนิ่งยังไงจะกำหนด ระบบการพัฒนาโครงข่ายการขนส่งยังไงก็แล้วแต่ ประเด็นมันก็เลยต้องถูกมองว่าคุณได้คิด หรือได้มอง ในเรื่องการพัฒนาบริการขั้นพื้นฐานสำหรับคนสูงวัยมากน้อยแค่ไหน ที่จะเกิดขึ้นในอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้า
ในฐานะที่เราเป็นนักผังเมืองแล้วเราคุยกันว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาเนี่ยเวลาที่เราเสนอผังเนี่ยนอกจากจะเป็นเราจะวางผังตามระบบของเราก็ก็วางไปหรือจะพัฒนาให้มันดีขึ้นก็ทำไปแต่ว่า
ครับ ครับ
ในแง่ของมาตรการหรือว่าในแง่ของวิธีการเนี่ยเราควรจะต้องเสนอให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเขียนมาตรการล็อกไว้ว่าเออมันควรต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อจัดการชุมชนในเชิงของนักผังเมืองคิดนะ มันก็มันน่าจะได้รูปแบบที่ที่ดีกว่า
เออแต่ผมก็ไม่เคยเห็นผัง
อืมใช่
ผังไหนบอกนะว่าจะรองรับกับคนสูงวัย
ผมก็คิดอยู่นะเนี่ยเอ้ยทำเราทำผังเนี่ยมีแต่แบบเอ่อออกท้ายที่สุดแล้วออกมาเป็นสีสีสีแล้วก็ มีข้อกำหนด
อืม
แล้วก็มีเอ่อผังระบบ เอ่อ คมนาคมขนส่งอ่าไอ้พรบใหม่ก็จะมีผังน้ำมีผังที่โล่ง
อืม ผังน้ำเออ
อืม
ผังอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่ง การที่จะมันจะจับต้องได้มันมันแทบจะไม่มีเลยนะบางทีแล้วผมก็มาคิดอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะไอ้วัตถุประสงค์ที่มันเขียนไว้ในผังอะเพื่อนู่นเพื่อนี่เพื่อนั่น
เป็นวัตถุประสงค์รวมๆมากกว่าป่ะ จริงๆแล้วมันต้องลงไปที่วัตถุประสงค์ของเมืองนั้นน่ะไอตัว
วัตถุ
ตัววิถีของเมืองอ่ะแต่ไอ้ที่มันเขียนก็คือเพื่อเป็นศูนย์กลางนั่นศูนย์กลางนี่มันเป็น
ใช่
มันเป็นไอ้อะไร super goal เกินไปอ่ะอืม
พอเจอคำถามจากชาวบ้านเอ๊ะไอ้แล้วไอ้ผังสีมันจะไปตอบตอบไอ้วัตถุประสงค์เนี่ยได้ยังไงเมื่อไหร่
อืม ได้ไงเออ
เออเราเราก็ตอบเขาไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ทำมาอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ เคย
โอเคพี่อย่างนั้น
เคย
<laughs>
จะได้ไปทำธุระกันพี่อากร
โอเค
งั้นเราลากันเนาะพี่เนาะได้ครับพี่ส
พี่ก็นอนแหละ
<laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับพี่โดนสวัสดีครับ
ตามเวลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเค